วันนี้พามาชมเล้าไก่นะคะ เพิ่งทำเสร็จ อันนี้เราจะใช้เป็นที่ เพาะ พ่อแม่พันธุ์ไก่ค่ะ นี่อันนี้เป็น เล้าไก่ ขนาด สามเมตรคูณหกเมตร ค่ะ ตรงนี้เราจะเอาไว้พ่อแม่พันธุ์นะคะ รอบนี้ทำดีหน่อย ตั้งแต่งูเข้ามานี่ก็ ระแวงจริงๆ นี่ก็จะทำให้ดีขึ้นค่ะ รอบนี้อ่า ใช้ได้ ใช้ได้ รอบนี้ นี่คนงานทำคนเดียวนะคะเนี่ย ถือว่า ดีมากเลย นี่ค่ะ ตรงนี้เราจะเป็นที่ เอาไว้เก็บ แยก แม่ไก่นะคะ เอาออกมา เพราะว่า แม่ไก่ชนเนี่ย แม่ไก่ชนไก่พื้นเมืองนี่ค่อนข้างจะดุค่ะ ต้องจับแยกมาอย่างนี้ เอาไว้ใกล้ๆกันไม่ได้ ชนกันจริงๆ ก็ได้ไอเดียมาว่าเออทำลองทำแบบนี้ดู พอแยกได้พอแม่กับลูกแข็งแรงแล้วก็ปล่อยออกมาได้ แต่ปล่อยเอาออกไปข้างนอกไม่ได้อะค่ะ ไอ เหยี่ยวเยอะช่วงนี้ เนี่ยค่ะ ใช้ได้เลยนะ ไม้ไผ่นี่ไม่แน่ใจว่าที่อื่นเขาจะมีหรือเปล่านะคะ แต่ทางเหนือนี่เยอะ ค่ะ ไม้ไผ่นี่ก็ ใช้ไปประมาณเก้าแผงค่ะ ทั้งหมดนี่ ถือว่ารอบนี้ก็คำนวณ ราคาได้ใช้ได้ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็ขนาดสามคูณหกเมตรก็ รวมค่าแรงของทุกอย่างก็ประมาณ แปดพัน ก็โอเคแหละ ก็ลองดูว่ารอบนี้จะใช้ได้ไหม แต่ดูละดูสะอาดตาขึ้น ดูสบายตาเพิ่มขึ้น เราคงจะได้ ผลผลิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมค่ะ ที่นี่เป็นอ่า กะว่าจะเลี้ยงไก่พื้นเมืองค่ะ เพราะว่าแถวนี้นี่ไก่พื้นเมืองได้ราคาดี ก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านอื่นๆบ้างในภูมิภาคอื่น แต่ว่าทางเหนือเรานี่ไม้ไผ่เยอะ แผงหนึ่งก็ไม่แพงค่ะ แผงพวกนี้ ไว้มาชมกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ